เพชรศิลาเช็คยางเอ้ยดีๆด้วยกันทั้งคู่ครับเอาจิ้มซ้าย
สิบเอ็ดห้างดินทองที่ปรึกษาบุญหนามั่งมีนายออโต้คาร์
นะฮะ ทีบขวาเออแรกเลยครับ มาดิครับมาดิครับ
โอ้ ยหมัดซ้าย
ดูครับ ซ้ายซ้าย
โอ้โอ้มาแล้วครับหมัดรวมหนึ่งสองสามมาแล้วเอาละครับจะเช็คบิล โอ้โอ้หมัดซ้ายกับแข้งขวาโอ้โอ้ เอาขวางขวาแล้วมี
นะครับกำนันเจษฎาโพขุนติวงศ์ครับ
ครับ
ไม่ขยับไม่ได้ครับ
ซ้าย
โต้ทุกดอกครับแต่ว่ายอดวิชาการก็โต้ทุกดอกครับเอาลูกแรงลูกหนักครับพี่เลี้ยงแดงลงไป
มาเลยครับคุณรถ
มาเป็นชุดเลยครับมามาสู้ในในเตรียมมาสู้เหมือนกันครับต่างฝ่ายต่างเตรียมมาสู้
โอ้ยในทิพย์ในทิพย์
โอ้ ตาย ตายเกินเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห โอ้ เข้าขวาครับ เข้าขวาครับ เต็มท้องและมีของเก่าครับเพชรดีกรีออกมาหมดเลยครับ โอ้ สุดๆครับมวยคู่นี้ นี่แหละครับจอมยุทธหน้าเปื่อย เรื่อยฮะ
ดูครับยกที่หนึ่งครับ
ยกที่หนึ่งหมื่นแปด
ครับ ดูครับสทเชษฐ์บ้านเขว้าบริกรรมคาถาถอดมงคล
ฝั่งแดง ครับส่วนน้ำเงินก็เป็นบุญมีสิทธิ์เหมราชครับ
นะ เจ้าของฟาร์มควายสวยแปดสิบห้าตัวจากบุรีรัมย์ครับอาจารย์บุญมีครับยกที่หนึ่งครับ
ยกหนึ่งมาแล้วครับจับตาดูนะท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้เป็นแดงเป็นมวยบู อาวุธหนักหนักหนักคือหมัดคือแข้ง ส่วนน้ำเงินนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครับหยกเพชรลูกบุญมี ดูว่าการเดินดูการยืนนี่รู้เลยครับคู่นี้ไม่มีหนีกันอยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าเกมจะไปยุติตรงไหนถึง ดูแต้มชูมือหรือเปล่าโก้
ฉายาเจ้าแดงนี่ฉายาใหม่มาแล้วนะ ประเภทจอมยุทธหน้าเปื่อยเออว่ากันอย่างนั้น
ครับ
ประเภทจอมซาดิส อาทิตย์ซ้ายสกัดไว้
ดู
เออ
ดูแผ่นหลังครับสวยเหลือเกินครับ แผ่นหลังของเพชรศิลาหรือว่ายอดวิชา
ดูครับ เออคู่นี้ปาดหัวตัวเท่านะคุณคุณคุณอ้น
ครับผม
เออทั้งขวากับซ้ายด้วยเนี่ย
จูเนียร์จูเนียร์ไฟเอ่อแบนตัมเวทครับรุ่นแบนตัมเวท
เออ ต้องยอมรับต้องยอมรับเลยทีเดียวเออ ดูครับ ขวากับซ้าย วันนี้ทีมงานท่านนายกทวัฒน์ ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียว หัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้วครับดูครับ ขยับขยับเคาะแล้วครับ เพชรศิลาเช็คยางเอ้จิ้มซ้ายทีนึง ดูครับ หมื่นแปดอยู่ไหนครับจะอยู่นี่หรือไปที่บุรีรัมย์ อาจารย์บุญมีแกเป็นคนเดียวในประเทศไทยนะทำงานทำนาไม่เสียตังค์นะคุณคุณอ้น นักมวยยี่สิบชีวิตในค่ายแกเอาไปทำนาหมดเลยครับนะฮะ
ครับได้ได้ทั้งปุ๋ยปุ๋ยจากควาย
ดูครับเคาะไปทีนึง ขวาไป ถีบซ้ายถีบขวาสกัดไว้ครับ คู่นี้ในศึกในสายกลุ่มพลังใหม่กับเพชรยินดีด้วยกันทั้งคู่ครับมาจิ้มซ้ายดู
ต้องดูดีๆนะครับอย่ากระพริบตาโดยเด็ดขาดนะครับนี่คือ ว่าที่ยอดมวยบู๊ดุเดือดของวันนี้เลยนะบอกได้เลยครับ
ฮะ ถัดจากนี้ไปเป็นตลาดเช้าตลาดเย็นแต่ตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์เริ่มขยับแล้วครับ
ติดอยู่ตรงนี้
ดูฮะ
ยอดวิชาเดินขยับ
ห่วง เขาบอกว่าเป็นพระต้องสวดเป็นตำรวจต้องจับครับดูครับวันนี้ครับ ดูครับขวากับซ้าย วันนี้ ดูครับลุ้นมวยแบบสบายใจคุณอ้น แม่เจ้าหน้าที่นี่บริการเต็มที่เลยทีเดียว
แน่นอน ครับ ทุกอย่างนี่จัดหนักจัดเต็มให้จากทีมงานสภ.บ้านเขว้าเอาละครับเดินแล้วเดินแล้วครับยอดวิชาแข้งขวา
เออ
นี่ถือว่าเป็นการเปิดเกมก่อนของยอดวิชาครับ
นะ รวมไปถึงอดีตดาวดังท่านรองแสนเก่งวิสินชัยเนี่ยในศึกอัศวินดำเนี่ยมาด้วยมาด้วย
ครับ
จากสภ.ชุมพวง
ก็ก็น่าจะ
เออไม่ต้องห่วงเลยทีเดียว
น่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกับทางฝั่งของ
เออ
ยอดมวยในอดีตที่เราให้ชกไปก่อนหน้านี้นะครับก้องล่าสศิริพงศ์
เออแล้วมือประกบอัศวินดำก็มาด้วยนะผู้กองโกศินทร์เนี่ย
การยางสหกรณ์การเกษตรบ้านเขว้าโรงสีข้าวนพพรบริษัทสินค้าส่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ห้างหุ้นส่วนจำกัดร้านวันใหม่วันเฮงเฟอร์นิเจอร์คุณสมาร์ทคุณกฤษราพรขวัญมั่นร้านตั้งเกาหงร้านแม่ทองสุขไหมไทยสุรฟาร์มครับมนัสเภสัชช่างน้อยนั่งร้านหนองบัวขาวบอพาณิชย์ตลาดเย็นครับนนแดงฟาร์มแสงชัยหลังคาเหล็กปั๊มถุงทองบริการถุงเงินบ้านเขว้าร้านหนุ่มโพของเก่าสุวนาถดินทองที่ปรึกษาบุญหนามั่งมีนายออโต้คาสวพรทิพย์และคุณทรงศักดิ์
โลวีระจันทร์รัตนปิดายกสองมาแล้วครับ
ดูครับยกสอง เดือด อุณหภูมิเดือดทุกขณะแล้วครับ แม่ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับ
นี่นะครับเป็นการเปิดเกมของชาวบ้านครับบอกว่าชาวบ้านก็ได้นะครับทางด้านยอดวิชา
นะ
ซ้อมอยู่ที่บ้านเขว้าอยู่ที่สปรชัยภูมิ
ลูกเดียวกับตัวตัวหนึ่งอุบลนะเจ้าแดงเนี่ย โตมาพร้อมกันเลยทีเดียวดูครับขวากับขวาขวากับซ้าย
หมื่นแปดนะโก้ไม่ธรรมดานะคู่นี้
หมื่นแปดครับนะฮะ ทีบขวาอ่าแรกเลยครับ มาดิครับมาดิครับ
โอ้ ยหมัดซ้าย เนี่ยนะไม่เจ็บก็ไม่ใช่ยอดวิชานะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แกนี่ประเภทเลยจอมจอมดีเดือดเลย เอดูครับ ซ้ายซ้าย
โอ้โอ้มาแล้วครับหมัดรวมหนึ่งสองสามมาแล้วเอาละครับจะเช็คบิลแล้วครับตอนนี้หยกเพชร แข้งซ้ายหมัดซ้าย โดนแข้งขวาโต้คืนขวาหนักๆมาคืนด้วยแข้งซ้าย
เอาดิครับ มาดิครับอย่างนี้ยอดวิชาชอบครับ เจ้าเพชรศิลาเนี่ยเอาดู มา
เข่าเข่าแทงเข้าไปเป็นไม้เบิกทางก่อนจับได้แล้วตีเอาละ
คู่นี้ออเดิร์ฟนะคุณคุณอ้น
ออเดิร์ฟ
คู่ต่อไปนี่สองแสนหนึ่ง
หนักกว่านี้อีก
ต้องยอมรับต้องยอมรับเลยเอาดู
เดินต่อไปแล้วยอดวิชาเดินแข้งซ้ายแข้งซ้ายหยกเพชร โอ้โหหมัดซ้ายกับแข้งขวา อ้าวอ้าวแม่ไปโดนอะไรครับโอ้โห
โอ้
หยกเพชร
ยมีเสือนมีเสือน
โอ้ มันลื่นครับ
สายย่อสายย่อ
เอาละครับเป็นเป็นคำเตือนจากคู่มวยคู่ต่อไปครับให้น้ำนี่ต้องให้ที่ถาดนะครับจับได้แล้วเทเข้าไปจับเทไม่ลงเทไม่ลงต้องโต้ด้วยเข่า
แม่ดำโคราชแว่นโคราชนั่งไม่ติดแล้วเอาดูครับนี่แค่ช่วงยกสอง ซ้ายยกเพชรถีบซ้ายสกัดไว้
เอาละครับอย่างที่บอกครับมวยจังหวะฝีมืออยู่ที่หยกเพชรครับมวยบูอยู่ที่ยอดวิชาหมัดซ้ายแรงในหมัดเข่าเสียบจับโกงมาลงข้างล่างนี่เสียบซ้ายเอาละครับแทงแล้วคาครับโอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย
ดูครับ นี่ออเดิร์ฟนะคุณอ้น คู่ต่อไปนี่สองแสนหนึ่งเอาดู
เอาขวางขวาแล้วตีหมัดซ้ายครับโอ้วันนี้หยกเพชรกันมาสู้ดีจริงๆครับ แข้งขวาคืนด้วยหมัดซ้าย จับแทงแล้วคาแทงแล้วคาตั้งแล้วตั้งแล้วมีได้ไหมยัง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 แต่งตัวครับกรรมการแยกครับกรรมการเป็นเรแยกครับแต่งตัวนานเกินไป อ้าวหมดยกครับหมดยกหมดยกโอ้โห
อโลกาครับตรอเกลสวิตบ้านเขว้าครับนายกเมธาคุ้มหมู่สงกรานต์มุกดินนะครับกำนันเจษฎาโพขุน ผู้พันนามเอกบัญชาคุณ นิชารัตน์ไพลินผู้อำนวยการโสวิทย์พลมณีคุณลดิดาชัยเนตรโรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายนนายกสเตสารกรุณะและคุณทิติธีรติวงศ์ครับ
ครับขอบคุณคุณอ้นธนพล เริ่มยกสามแดงคือยอดวิชาหรือเจ้าเพชรศิลาเขย่าแล้วครับน้ำเงินคือหยกเพชร ยอดวิชาเริ่มเขย่าแล้วครับ
หมื่นแปด ไม่ขยับไม่ได้ครับ
ซ้าย
หมัดหมัดซ้ายดีจังส่งพลังครับหยกเพชรแต่ว่าโดนเข่า
ดูครับ วันมาแรกนะคุณอ้น
เอาละครับเข้าขวาตีเข้าขวา
มีไป ดูครับมา
โอ้
แม่ เสียบซ้าย
แม่ มาแกมาแบบมามาตื้อดีจังครับ
ตีขวาขึ้น
แม่หยกเพชรก็สุดยอดครับทนทายาทนะครับโอ้โห
แม่ ดูครับถีบขวาสกัดไว้ ปิดบิดไปวางซ้ายตีซ้ายคืนตีขวามาคุณอ้น
แม่เขาหยกเพชรก็โต้ทุกดอกครับ โต้ทุกดอกครับแต่ว่ายอดวิชาการก็โต้ทุกดอกครับเอาลูกแรงลูกหนักมาช่วยนะครับ
จอมเถียงจอมเถียง
โอ้
ไม่มีเอาเปรียบคนดูรายนี้ไม่ต้องห่วงเลย
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงแดงไม่ต้องมาขึ้นนะครับพี่เลี้ยงแดงลงไป ลงครับพี่เลี้ยงแดงลงไป โอ้
มาเลยครับคุณรถ
มาเป็นชุดเลยครับมามาสู้ในในเตรียมมาสู้เหมือนกันครับต่างฝ่ายต่างเตรียมมาสู้
โอ้ยในทิพย์ในทิพย์
โอ้ ตาย ตายเกินเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห โอ้ เข่าขวาครับ เข่าขวาครับ เต็มท้องและมีของเก่าครับเพชรดีกรีออกมาหมดเลยครับ โอ้ สุดๆครับมวยคู่นี้ หนึ่งหมื่นแปดพันบาท เอาละฮะให้ทีมงานพักดีโปรโมชั่นครับมาทำความสะอาดตอนนี้เลยครับทำความสะอาดตอนนี้เวทีหน่อยฮะเร็ว โอ้ ชุดนี้
นอนบ่นอนแสนดีครับเพชรศิลานอนมือนี้เนาะ ยานบ่นอนอยู่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับอาเชิญคุณอ้นครับคู่นี้สองแสนหนึ่งครับคู่ต่อไปครับ
นี่แหละครับชมยุทธหน้าเปื่อย เขาบอกว่า
ฉายาใหม่ฉายาใหม่จอมยุทธหน้าเปื่อย
ฉายาใหม่นะ โอ้ สุดยอด